เปรี้ยวสวีเดนสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนบ่มีลมเลยนะคะ ท้องฟ้าก็สว่างไสวหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมาสองวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากนะคะ เปรี้ยวก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชม ส่วนมากแล้วในช่วงหน้าร้อน สวีเดนฟ้าจะแจ้งแบบนี้นะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลย แต่มื้อวานนี้จะค่อนข้างมืดแน่นะคะก็เฮ็ดให้หลับสบายนะคะ วันนี้เปรี้ยวก็จะมากินอาหารเช้าที่เปรี้ยวเตรียมไว้เมื่อคืนนะคะ ก่อนจะนอน เปรี้ยวก็เอาข้าวโอ๊กแล้วก็นมธัญพืชแล้วก็ผลไม้ต่างๆ แล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ ใส่ แล้วเปรี้ยวก็โรยด้วยอันเกล็ดมะพร้าวนะคะ มะพร้าวตากแห้งนะคะ นี่คืออาหารเช้าของเปรี้ยวค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เปรี้ยวกำลังจะไปทำงาน โอ้ทุกคนเบิ่งแอปเปิลเปรี้ยวดกมากๆเลยค่ะ เต็มเลย กำลังกินส้มแซ่บ อันนี้หน่วยนี้อ่อนไปค่ะ เจ็บท้อง <laughs> เนี่ยค่ะ พวกนี้กินส้มได้แล้วเนี่ยป๊าดทุกคน ดกคักค่ะทุกคนป๊าดบักแอปเปิลเปรี้ยวดกคัก ปีนี้ดกใส่ได้เลยนะคะ โอ้ย เบิ่งเพื่อนบ้านบ่ตัดหญ้าเที่ยหกคักหกแน่ยุงก็หลาย ทุกคนเบิ่งผักเคลเปรี้ยวที่เปรี้ยวซื้อเบี้ยมาจากน้องอัน เพิ่นเพาะผักเคลขายได้ไหมคะ โอ้ยทุกคนจะเป็นสวยคักสวยแน่เบิ่งเต็มไปหมด สวยคัก ส่วนเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนเบิ่งแอปเปิลเพิ่นดกดก เพิ่นถามเปรี้ยวเนาะมื้อวาน อันเธอสิให้ฉันมื้อวานก่อนค่ะ เธอสิให้ฉันตัดกิ่งฝั่งทางเธอบ่บอกฉันเด้อต้นไม้มันยื่นมาฝั่งทางเธอเนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านเขาถามเปรี้ยวบอกบ่บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวฉันตัดเองถ้าฉันอยากตัด เปรี้ยวแบ่งเก็บผักเคลค่ะไปให้ย่าตั้งหลายอันนะคะ แล้วก็เฮ็ดกินนำแหน่ บักถั่วเปรี้ยวกำลังออกหมากค่ะทุกคน <laughs> สากของเขาเพราะว่าบ้านเปรี้ยวต้นไม้หลาย ทุกคนเบิ่ง เนี่ยค่ะเบิ่งมันยื่นออกมาจั่งซี้นะคะเพื่อนบ้านเพิ่นสิตัดให้เปรี้ยว เปรี้ยวบอกว่าเป็นหยังดอกแอปเปิลเต็มเลยค่ะ แฟนเปรี้ยวแล้วเบิ่งต้นไม้ Det är dags att plocka körsbär, eller hur?
Finns det något kvar?
Jo, det finns lite där.
De kommer så fort de mognar, de äter upp.
Ja, det är det. Du är försenad.
Och då förtjänar.
Du är försenad. Älskling, titta, sniglar. Mm. เบิ่งทุกคนทากมากินน่ะ
Han dödar, inte filmar.
Nej, det är stor. Jag vill inte göra.
Ja, så då de...
แฟนบอกว่าจัดการเขาเดี๋ยวนี้ไปว่า บ่ฉันบ่อยาก
Då blir det ingen bra bilder.
ทำลายเขา เบิ่งดูทุกคนมันสิบ่เหลือมันสิเหลือได้จั่งใด กินของเปรี้ยวหมดเลยเนี่ยทากเนี่ย ต้องเอาออกแล้วเนี่ย ทุกคนเบิ่งนั่นๆๆแฟนเปรี้ยวบอกจัดการเลยเปรี้ยวบอกบ่เขาบ่อยากทำลายเขา เคลียร์เขาออกแล้วเอาล่ะ โอ้ยทุกคนเบิ่งเนี่ย ผักหญ้าเปรี้ยว ไปอดหลอดบ่อยากเฮ็ดทำลายนะ ผักฉันเนี่ยกินหมดเลย อืมเฉพาะผัก บ่เหลือแล้วแม่ เจอแล้วไว้ไล่ แฟนเปียวกำลังหนีจากเปียวค่ะทุกคน <laughs> แล้วติดรถถาไปแล้วเดี๋ยวเปียวไปก็ก็สายแล้วค่ะทุกคน แฟนเปียวบ่ถาเปียวเลยเด้ฝ่าวยังไว้ เดี๋ยวเปียว นี่แหละค่ะทุกคนในวันที่อากาศดีนะคะท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนออกนอกประเทศค่ะ บางคนก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ บ้านก็เลยเบิ่งเงียบเหงานะคะ ปกติแล้วช่วงอากาศดีๆอย่างซี้จะมีคนเดินออกมาหน้าบ้านนะคะ ก็จะพากันไปเล่นน้ำกันนะคะ ช่วงนี้คนออกนอกประเทศหลายนะคะ เป็นช่วงที่คนพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้ แฟนเปียวจม เจ้าน่ะคาแต่เล่นกับนอนอยู่นั่นละเพิ่นว่าลูก <laughs> สัตว์เลี้ยงของเจ้าหอยทากนะแม่ค่ะ คอยมาทำงานสวยเลยแล้วว่า เปียวสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดน เปรี้ยวกินกาแฟนะคะทุกคน กราบขอบพระคุณทุกคนที่เขามาติดตามรับชมช่องน้อยๆของเปรี้ยวนะคะก็เห็นหลากหลายคอมเมนต์นะแม่ค่ะ มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่เพิ่นมาเขียนนะคะว่า ช่องนี้นะ สะใภ้สวีเดน จะแม่น คล้ายๆว่ามีอหย่างหลากหลายให้ได้เบิ่งนะคะ เปรี้ยวบ่แม่นสะใภ้สวีเดนเด้อค่ะ แต่ว่า เปรี้ยวน่ะเป็นสัญชาติคนสวีเดน แล้วก็สามีหรือแฟนเปรี้ยวนี่ก็สัญชาติสวีเดนนะคะ เขาบ่ได้เป็นคนอยู่นี่นะคะ แต่ว่าเฮาเฮามาใช้ชีวิตอยู่นี่นะคะ ทุกคน นั่นล่ะค่ะเปรี้ยวก็ มีเพื่อนแล้วก็เคย มีเพื่อนแล้วก็เคยมีแฟนคนสวีเดนนะคะเปรี้ยวก็จะพอรู้เรื่องราวนะคะ ผู้ใดก็ตามค่ะทุกคน ถ้าย้ายมาอยู่สวีเดนบ่ว่าจะเป็นคนไทย คนไทยที่ย้ายมาอยู่นี่โดนๆนะคะ มีสัญชาติแบบเปรี้ยวจั่งซี้ หมู่เฮาจะแบบซึมซับความเป็นคนของเขาน่ะแหมค่ะ แต่ก็บ่ได้ทั้งหมดนะคะ เฮาซึมซับเอาสิ่งที่ดีน่ะแหมค่ะ สิ่งที่อ่าบ่ บ่บ่บ่เหมาะสมกับเฮา เฮาก็ยังเอาความเป็นคนไทยอยู่อะค่ะ อันใดที่เปรี้ยวผ่านหูผ่านตาเปรี้ยวเห็น เปรี้ยวก็อยากมาเล่าสู่ฟังนะคะ เปรี้ยวก็บ่ได้เก่งทุกเรื่องขนาดนั้น เพราะชีวิตของเปรี้ยวเนี่ยค่ะ เปรี้ยวใช้ชีวิตอยู่แต่กับการทำงานน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็บ่ได้ชำนาญอิหยังขนาดนั้นนะคะ เปรี้ยวก็เห็นโลกน้อยๆของเปรี้ยวค่ะ มีแฟนคนนี้ก็จะเห็นอ่าอีกแบบหนึ่งคือแฟนเปรี้ยวเป็นคนชอบเข้าสังคม ชอบอ่านหนังสือ ชอบพาเราไปท่องเที่ยวจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะ ได้ความรู้จากตรงนี้จั่งซี้นะคะ ถ้ามีแฟนที่มักให้เราทำงานอยู่กับบ้าน เราก็จะรู้เรื่องในบ้านมากกว่าจั่งซี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่า สังคมครอบครัวของเฮานะคะ เฮาอยู่กับสังคมแบบใด เฮาก็จะเหมือนกับครอบครัวนั้นๆนะคะ คนสวีเดนในประเทศนี้แท้ๆนะคะ อืม ยังบ่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ส่วนที่เปียวเล่าให้ฟังนั่นคือ ส่วนที่เปียวเห็น เปียวก็จะเล่าให้ฟัง เปียวมีเพื่อนคนสวีเดน มีทั้งเพื่อนคนแขก คนสเปน แล้วก็คนไทย แล้วก็คนโครเอเชีย คือหลากหลายสัญชาตินะคะทุกคน มันก็เฮ็ดให้เราได้ซึมซับได้เห็นหลากหลายจั่งซี้นะคะ แล้วการที่เปียวได้มาเฮ็ดงานจั่งซี้นะคะ ข้อดีเลยเปียวก็ได้พูดคุยนะคะ พูดคุยกับคน แล้วก็เฮ็ดให้เราได้ได้ความรู้อีกนะแหมค่ะ แค่เราเปิดใจจั่งซี้นะคะ อันใดที่เราชอบเราก็อ่าสนใจเราก็ให้ความสนใจตรงนั้นจั่งซี้นะคะ อืม เปียวคิดว่าเอ่อโอกาสนะคะ คนเราจะได้โอกาสบ่เหมือนกัน บางคนมาอยู่ในเมืองนอกโดนเหมือนเปียวนะคะ เปียวมาอยู่เริ่มเข้ามาเหยียบประเทศสวีเดนตั้งแต่อายุยี่สิบก็บ่แม่นว่าเปียวจะได้เห็นอิหยังทุกอย่างนะคะ เพราะว่าช่วงอายุยี่สิบต้นๆเปียวก็แค่ทำงานนะคะ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็กลับบ้าน คือชีวิตเปียวจะอยู่แต่กับเมืองไทยแล้วก็หม้องที่ทำงานในในสถานที่นั้นจั่งซี้นะ พอเปียวเริ่มใหญ่ขึ้นมา เปียวเข้าสังคม เริ่มไปเห็นโรงเรียน อยู่ในสังคมคนไทย เปียวเคยมีแฟนคนไทยจั่งซี้นะคะ ก็จะเห็นสังคมคนไทยจั่งซี้ พอเรามามีแฟนคนสวีเดน เราก็จะเห็นสังคมคนสวีเดน พอเรามีแฟนต่างชาตินะคะ คนปัจจุบันนี่แฟนเปียว เปียวก็จะเห็นสังคมแบบนั้น แต่ข้อดีเลยแฟนเปียวคนนี้นะคะ เพิ่นชอบพาเปียวเข้าสังคม สังคมคนสวีเดน มันก็เลยเฮ็ดให้เปียวแบบเห็นจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะ ก็บ่มีผู้ใดเก่งไปกว่ากันดอกค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าโอกาส แล้วก็สถานะ แล้วก็สิ่งเอื้ออำนวยให้เราเป็นไปจั่งซี้นะคะ เปียวก็ขอบคุณนะคะ ที่คนอ่าเข้ามาให้ความอ่าเอ็นดู แล้วก็มาเขียนคอมเมนต์ให้เปียวจั่งซี้นะคะ เปียวก็มาเล่าเรื่องราวต่างๆที่เปียวพบเห็นในแต่ละวันล่ะค่ะ ทุกคนคิดเบิ่งนะคะ มื้อเช้าเนี่ยเปียวออกมาเนาะ จั่งใดจั่งทากมากินผักเปียว ทุกคนรู้หรือเปล่าผักเปียวแต่ละปีแต่ละปีเปียวปลูกอะ เปียวบ่ทันจั่งซี้นะคะ เปียวก็มาเฮ็ดงาน พอเปียวกลับไปเหลือแต่ตอน่ะแหมค่ะ โดยเฉพาะอั่นผักกะจ้อนเปียว เอ้าเปียวว่าผักกะจ้อนเปียวคือมีแต่ตอ <laughs> เพิ่งจับตัวขโมยได้ทุกคนเป็นทากนี่เอง แฟนเปียวเด่นจัดการเลยเฒ่าจัดการเปียวว่าบ่ข้อยบ่อยากทำร้ายเขา แฟนเปียวคันซั้นก็เอาเขาไปไว้ในบ้านไปเลี้ยงเป็นแบบลูกหมาไปเลยแปะเพิ่นว่า <laughs> บอกประชดเปียว เปียวบ่อยากทำร้ายเขานะแหมค่ะทุกคนมันรู้สึกบอกบ่ถูกจั่งซี้นะคะ ก็จับเคี้ยวไปเขาก็มากินอีก นี่แหละค่ะ คนเขาถึงบ่ค่อยอยากปลูกผักในสวีเดนเนาะค่ะ เพื่อนๆบ้านเปียวเนี่ยค่ะ เพิ่นบ่อยากปลูก เพิ่นบอกว่า ถ้าปลูกแล้วทากก็มาน่ะแหมเปียว ฉันก็บ่อยากฆ่าทากเพิ่นว่านะ เปียวเข้าใจเพิ่นแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ แต่ว่าผักเคลเปียวนะคะ ที่เปียวซื้อมาจากน้องอัน สวยมากทุกคนยิ่งเก็บยิ่งสวยยิ่งแตกเปียวเก็บไปให้ย่ากำหนึ่งประมาณนี้แหละเปียวกำเอากรอบดีดี อัน แต่ของเปรี้ยวปลูกเองนี่บ่ค่อยสวย ปีนี้สวยมากค่ะ เปรี้ยวก็ดีใจนะแม่ค่ะ <laughs> แต่ของเจ้าของคนที่ให้มานั่น ทากกินหมดแล้วพี่เปรี้ยวว่าซั่น <laughs> โอ้ นี่แหละค่ะทุกคน แต่ละปีปลูกผักในเมืองนอก ปลูกผักที่สวีเดนนะคะ ต้องลุ้นนะคะว่า เราจะเหลือผักอิหยังแหน่ บ่ได้ว่าจะเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน เปรี้ยวก็โชคดีนะแม่ค่ะ ที่ได้เห็นผักได้เห็นอิหยัง คือเวลาที่เราปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยค่ะทุกคน เปรี้ยว เปรี้ยวแทบจะบ่ได้กินนะคะ แต่ว่าคือปลูกไว้เชยชมนะแม่ค่ะ นี่แหละค่ะ คือความสุขทางใจของสาวไทยอยู่ในต่างแดน ได้กินบ้าง ได้ชม ได้ ได้แยง ปลูกไว้แยงค่ะ เขาเอิ้นว่าปลูกไว้แยง ในบ้านเปรี้ยวนะคะ มีฮอดผักตำลึงนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็มีใบโหระพา กะเพราแดงนะคะ แล้วก็ข้างนอกเปรี้ยวก็มี อันพวกขิงข่าตะไคร้อิหยังซั้นล่ะค่ะ นั่นล่ะ มื้อหลังเดี๋ยวเปรี้ยวจะพาไปชมนะคะ ได้เจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวเปรี้ยวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ